ผมว่าเราต้องเพิ่มพลังอำนาจแห่งชาติด้วยการทำกิจกรรมทางทหารและกิจกรรมทางการทูตเพิ่ม ในการกดดันกัมพูชาให้ลดหรือสิ้นสภาพภัยคุกคาม คือกระบวนการสันติภาพเนี่ยเราทำฝ่ายเดียวไม่ได้ หัวใจสำคัญคือการสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจ ซึ่งที่ผ่านมากัมพูชาไม่เคยทำเช่นนั้นเลย และถ้าสันติภาพบนความอยุติธรรม ผมหมายถึงว่ามีสันติภาพแต่ ทหารไทยขาขาดทุกสัปดาห์ทุกเดือน นับจากนี้ไป ผมคิดว่ามันยุติธรรมไหม การทูตนำการทหารไหม หรือการทหารนำการทูตไหม ผมว่าผัดกันนำผัดกันหนุนครับ บางทีก็ไปด้วยกันก็ได้ เช่นถ้าการทหารจะสัมฤทธิ์ผลเนี่ย มันจะต้องมีเครื่องมือทางการทูต เช่นกระทรวงการต่างประเทศไปล็อบบี้ไปอธิบายนานาชาติ ให้เห็นว่าประเทศไทยเราถูกกัมพูชารังแกบ้าง แล้วเราก็แค่สั่งสอนตามสัดส่วนที่เหมาะสม นี่คือการทหารนำการทูต คราใดก็ตามที่การทหารทำหน้าที่ของมันเสร็จแล้วนะครับ ก็คือกัมพูชาถูกลดหรือสิ้นสภาพภัยคุกคามต่อทางประเทศไทยเนี่ย การทูตนำการทหารได้